สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 8 กับ 1 60 61 62 64 66 68 69 90 91 92 93 95 97 98 เด้อ 99 จับคู่ก็ 6116 6886 6996 693 661 681 791 แล้วก็ 680 680 684 เด้อ จับคู่ก็ 6116 6996 9889 8118 เมื่อคืนลาว VIP ของเราไปเข้าลาวพัฒนา 3 ตัวตรงๆ มันจะมีลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว VIP เด้อมันมาแนวทางเดียวกัน เราคำนวณของมันเนี่ยออกมาตรงๆอยู่แต่ว่ามันไปออกอีกอันนึง มันจะสลับกันออก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อวันนี้ ต่อไปสามัคคีวีตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 53 55 57 58 80 81 83 84 85 87 88 871 578 571 แล้วก็ 680 นะคะ จับคู่ก็ 50 05 58 85 57 75 70 07 นะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อวันนี้มันมี 4 แนวทางเนาะ สามัคคีกับสามัคคีวี เฉพาะกิจกับ VIP เด้อวันนี้ หรือไม่งั้นก็จับคู่ 4 แนวทาง เลขตรงกันก็เขียน ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็จบแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ